Hair stick ตัวนี้ลูกค้ามันจะเนียนมาก คือเราไม่ต้องไปกดเลยเราแค่แตะๆไปแบบนี้ก็ได้ คือในตัวนี้มันจะช่วยในการอำพราง นี่ มันจะช่วยอำพรางตรงที่มันถึกมันบางมันลานนะคะอำพรางแบบ คือแบบเนี่ยลูกค้าแตะแค่นี้เราใช้งานมันแค่นี้นะคะ วันนี้ส่งฟรีให้ด้วยลูกค้า อำพรางได้ดีด้วยอยากจะบอกว่าเนี่ยลูกค้าดูได้เลย คือแบบตรงที่มันเถิกๆขาวๆนะคะ ตรงที่มันร่วงเป็นกระจุกหลุดเป็นหย่อมร่วงเป็นกระจุกหลุดเป็นหย่อม ตัวนี้จะช่วยเก็บให้ทำแบบทำคอนซีลเลอร์เก็บขอบกรอบหน้าได้ด้วยนี่เราเอาแตะๆไปได้เลย หัวดินสอมันจะช่วยในเรื่องของตรงนี้ ฝั่งนี้ขาวนะคะ บางทีเราต้องผู้หญิงจะไม่เหมือนกันนะคะ บางทีมันขาว เราก็แตะๆไปได้เลยแตะๆนิดเดียวลูกค้าใช้งานนิดเดียวไม่ต้องห่วงเนื้อแป้งอัดแข็งเขาอยู่ในวงนี้เยอะมากไม่ต้องห่วง ลูกค้าแตะๆไปได้เลยแตะๆอำพรางบางคนไม่มีปัญหาเรื่องนี้ก็ดีไปลูกค้า แต่ส่วนตัวแม่ค้ามีปัญหาด้วยแม่ค้าต้องใช้ตัวนี้ในการเก็บแบบเก็บตรงมันเถิกๆด้วยลูกค้าเพราะเราแต่งหน้าเราก็ต้องแต่งผมด้วยลูกค้าแต่งหน้าครึ่งชั่วโมงที่มาของแต่งหน้าครึ่งชั่วโมงแต่งผมครึ่งชั่วโมงนะคะเพราะมันเถิกลูกค้าบางทีมันไม่ปิดก็ไม่ได้ มันเถิกมันบางมันล้าน เนื่องจากเราทำสีเราแบบเราทำสีเราดัดเราดีดเราสารพัดวิธีนะคะ ผู้หญิงลูกค้าสารพัดนะคะที่จะทำกับผมเนี่ยมันก็หลุดเป็นกระจ่อมหลุดเป็นหย่อมเป็นหย่อมเป็นธรรมดาแต่ถ้ามันหลุดแล้ว ซึ่งมันทำอะไรไม่ได้ไม่มีงบในการปลูกผม หรือไม่มีตัวช่วยแนะนำมาตัวนี้ไปนะคะ ตัวนี้จะเป็น hair stick เนื้อแป้งอัดแข็งที่กันเหงื่อด้วยลูกค้าเก็บวันนี้ส่งวันนี้ส่งฟรีในไลฟ์จะลดทันที 25 บาทลูกค้าคือคุ้มมากๆลูกค้าวันนี้ส่งฟรีเลยส่งฟรีในไลฟ์ลดทันที 25 บาทนะคะจะมีให้